เช่นเคยนะคะ บริเวณทางเข้าก็จะพบกับมุมขวามือตรงนี้นะคะ ก็เป็นร้านพี่เล็กนะคะ เนื่องจากวันนี้มีฝนลงมานะคะ ฝนพรำๆนะคะ ร้านค้าก็ค่อนข้างจะบางตาค่ะ แต่เราก็มาสะดุดกับร้านของพี่ดิวนะคะ พี่ดิวอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วค่ะ พี่ดิวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ โปรโมทร้านหน่อยสิคะ แนะนำร้านได้ค่ะ
ถ้าอยากหาเสื้อผ้าที่ใส่สบายๆนะคะ แต่ว่ามีเอกลักษณ์ มาที่นี่ค่ะ ไม่นอกจากร้านเราแล้วมีร้านเพื่อนๆอีกหลายร้านนะคะ ของจะไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
ค่ะ ของก็มั่นใจอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเท่าที่มองดูหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เสื้อผ้าหรือว่าของที่อยู่ในร้านพี่ดิวค่อนข้างที่จะแปลกตานะคะ มีภาพวาดด้วยค่ะ อุ๊ย อันนี้พระพิฆเนศนะคะ
ภาพพระพิฆเนศค่ะ
ฝีมือใครไม่ทราบอะค่ะ
ฝีมือศิลปินที่เป็นเพื่อนกันนะคะ คุณรักเล่ค่ะ คุณปิยะเจริญเมือง
เป็นพระพิฆเนศที่มีความ abstract นะคะ แต่ว่าก็ยังดูออกว่าเป็นพระพิฆเนศนะคะ นอกจากเสื้อผ้าแล้วก็พวก accessory กระเป๋าอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีเจลล้างมือใช่ไหมคะ
มีเจลใช่ค่ะ เจลล้างมือนะคะ เป็นกลิ่นต่างๆ ที่เป็นออร์แกนิกค่ะ ที่ทำเฉพาะนะคะ
อ๋อ ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ความเป็นออร์แกนิกนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มีสินค้าหลากหลายนะคะสำหรับร้านพี่ดิวนะคะ น่าสนใจก็ตรงภาพวาดตรงนี้ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ พี่อั๋นอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นี่รูปพระพิฆเนศของจริงเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ฝากร้านได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านพี่นะคะกระเป๋าต่างๆ นานา มีทั้งเสือ มีทั้งดอก
พรุ่งพรุ่งนี้ดูนะคะ
นะคะ
เอาไม่ใช่ผักไม่รู้ออกเมื่อไหร่พรุ่งนี้ดูนะคะ รายการอะไรนะ เปิดตำนานเผ่าทอง
เปิดตำนานกับเผ่าทองนะคะพีพี
นี่นะคะ
ที วี เอช ดี สามสิบหก นะคะ
สัญลักษณ์ของตลาดโกกุยต้อง
ใช่ค่ะเมื่อสอง
สิบ
นี้เลยนะคะ
นาฬิกาสามสิบนาทีเลื่อนเวลาออกอากาศค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว
เพราะว่าเขากลัวกระเทยตื่นไม่ทัน
ค่ะ
ตอนนี้เด็ดมาก
สองสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์แพนเผาทองมาที่นี่นะคะ มาถ่ายทำ
ค่ะ
สนุก
รายการค่ะ แล้ว
ใช่
มาก
ก็ได้บันทึก
ค่ะ พรุ่งนี้นะคะ
บรรยากาศในตลาดนะคะ
ออกทีวีค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวป๋องขอผ่านเข้าไปข้างในนะคะ
ได้ค่ะเชิญเลยนะคะ
คุณค่ะ พี่เล็กค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย นี่
<chuckles> ร้านพี่เล็กอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ปกติแล้วตรงนี้จะเป็นร้านของพี่สันนะคะ พี่สัน เอ่อ ขนมจีนปักใต้ของเรานะคะ แล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวาน พอดีว่าวันนี้พี่สันติดภารกิจนะคะ ถัดมาตรงนี้เป็นร้านของใครเอ่ย เจ้าของร้านไม่อยู่นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่เก๋ๆนะคะ สำหรับท่านที่ชอบเดรสอย่างเงี้ยค่ะ เก๋ๆเนี่ยนะคะ อันนี้จริงๆไม่ได้สวมใส่ได้เฉพาะซัมเมอร์นะคะ เสื้อผ้าลักษณะนี้สวมใส่ได้ตลอดปีนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักค่ะ เป็นผักนะคะ เอ่อ เจ้าของร้านไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวป๋องผ่านนะคะ ตรงนี้เป็นขนมของคุณป้าลินจงค่ะ สัปดาห์ก่อนนู้น อร่อยพอสมควรค่ะ เป็นโฮมเมดนะคะ ตัวนี้มีสินค้าใหม่มา เป็นขนมอะไรป๋องเรียกไม่ถูกนะคะ เพราะว่าตรงนี้น่าอุดหนุนนะคะ เพราะว่าเป็นโฮมเมดทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ วันนี้บังตานิดนึงนะคะ ร้านค้าค่ะ แน่นอนค่ะ ข้างหน้านี่คือพี่กุยนะคะ พี่กุย สวัสดีค่ะ พี่กุยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ร้านค้าค่อนข้างบังตานิดนึงนะคะ เนื่องจากฝนลงนะคะ
ใช่ ฝนลงก็เลยก็เลยไม่พรุ่งนี้เขารอจะไปสัมมกร
ค่ะ
สัมมกรไปตลาดโกกุยสัญจร
ค่ะ
เอ่อเราไปเจอกันที่ เจอกันที่เอ่อเลขสองแล้วก็ตรงข้ามกับศาล
ค่ะ
ศาลเอ่อพญานาคครับ
พญานาคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ของอธิอธิบายขยายความนะคะเนื่องจากตลาดโกกุยเราเปิดมาได้สักพักหลายเดือนแล้วค่ะทีนี้เราก็จะมีพันธมิตรนะคะเราก็จะทำตลาดโกกุยสัญจรนะคะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์เป็นวันแรกนะคะจะเริ่มไปเปิดตลาดโกกุยสัญจรที่ตลาดนัดสัมมกรนะคะตรงบริเวณทะเลสาบค่ะ นี่เป็นร้านพี่กุยนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องลายเครื่องลายครามค่ะของตกแต่งบ้านนะคะและต้นไม้ด้วยค่ะเดี๋ยวถัดไปค่ะ ถัดไปตรงนี้ก็เป็นเจ้าประจำนะคะร้านน้องเก่งนะคะน้องเก่งไม่อยู่นะคะมีสมาชิกอีกท่านหนึ่งอยู่ค่ะร้านน้องเก่งก็จะขายเสื้อผ้าแล้วก็พวก accessory นะคะเก๋ๆค่ะผมกล้าบอกได้ว่าเสื้อผ้าที่นี่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเก๋น้องเก่งมาแล้วสวัสดีค่ะน้องเก่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำร้านหน่อยค่ะ
นี่ November ยี่สิบสอง นะคะ แต่วันนี้เราจะมีของใหม่ที่ผลิตเองด้วย กับของ Second Hand ที่เป็นของที่เราใช้งานเองเอามาขายด้วย
ค่ะ ค่ะร้านน้องเก่งอยู่อยู่คู่ตลาดโกกุยมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะแล้วก็จะมีความเก๋ค่อนข้าง unique นะคะค่ะตรงนี้ร้านพี่ใหญ่อมาตย์นะคะก็จะขายพวก underwear แล้วก็เสื้อยืดค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่ใหญ่ไม่อยู่ใช่ไหมคะ
จ้า
ไม่เป็นไรค่ะพี่ใหญ่ไม่อยู่แต่ว่าร้านพี่ใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะถ้ามาก็เจอนะคะเสื้อยืดแล้วก็ underwear นะคะแล้วก็ตรงนี้มุมนี้ก็น่าสนใจค่ะตรงนี้เท่าที่ทราบเป็นร้านของพี่หน่อยบุษกรนะคะตัวนี้เก๋มากหรอกบอกเป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับลายทหารนะคะพวก camo นะคะส่วนนี้เป็นของ Topshop ค่ะ เอ่อราวนี้เป็นเสื้อผ้าของพี่หน่อยบุษกรนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบก็มาเลือกดูได้ค่ะนอกจากเสื้อผ้าก็จะมี accessory นะคะเครื่องประดับตรงนี้ค่ะ ค่ะถัดมาตรงนี้นะคะวันนี้เรามีอะไรพิเศษตรงที่ว่าข้างหน้านี้ก็จะมีเอ่อลูกค้ากิตติมศักดิ์นะคะมาเยือนตลาดโกกุยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตค่ะถ่ายได้ไหมคะ
ได้ไหมอ่ะนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อพี่นวลปรางตรีชิตนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วก็มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ติดใจอาหารค่ะ
มาสร้างสีสันให้ตลาดโกกุยนะคะ
ค่ะ
มาแล้วรู้สึกประทับใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่วันนี้อาจจะบังตานิดนึงเนื่องจากฝนตกนะคะ
ฝนมันตกอะค่ะก็อาจต้องมาตอนช่วง
ยังสวยอยู่เลยนะคะ ค่ะ
ที่ฝนไม่ตก
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาค่ะเต็ม steam ค่ะยังสวยนะคะหุ่นดีอยู่เลยค่ะสวยอยู่ค่ะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะพี่ติ๋ม
อ่ะพี่ติ๋ม
เพ็ญพรไพฑูรย์นะคะขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ
น่ารักดูคลาสสิกดี
ดูคลาสสิกนะคะดูคลาส
ดูดีดีมันคลาสสิกเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกตุ๋ยนวลปางชวนมา
ค่ะเดี๋ยวเชิญ ค่ะเชิญมาบ่อยๆนะคะเชิญมาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ คลาสสิกดีใกล้บ้านด้วย
ค่ะบ้านอยู่แถวไหนนะคะ
อยู่ถนอมมิตร
อ๋อไม่ไกลกันนะคะขอบคุณมากค่ะยังสวยอยู่เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ใจยาวใจเย็น
ขอบคุณค่ะ <chuckles> คุณป้าลินจงนั่งอยู่ข้างๆนะคะตรงนี้เป็นร้านของพี่เบิร์ดนะคะพี่เบิร์ดอยู่กับเรามาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วค่ะคู่กับตลาดโกกุยนะคะสำหรับเสื้อผ้าพี่ของพี่เบิร์ดก็จะค่อนข้างเก๋นะคะถ้าเห็นหมวกเนี้ยรู้เลยค่ะว่าเป็นร้านของพี่เบิร์ดนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะตอนนี้มีแขกที่ พิเศษอยู่ท่านหนึ่งค่ะอยู่พี่เบิร์ดนะคะ
ปีนปีนเหรอ
เดี๋ยวป๋องซูมดูเสื้อผ้าของพี่เบิร์ดก่อนโทษค่ะ
ค่ะ
ที่เห็นข้างหน้าคือพี่หมิวลลิตาพี่มาลลิติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หมิวสวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่คือตลาดโกกุยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอยู่เรียกว่าเรียบถนนวงแหวนรอบนอก แต่จริงๆเราอยู่ข้างใน เราต้องไปยูเทิร์นแค่นั้นเอง เหมือนจะยากแต่ไม่ยาก เข้ามาวันนี้มีประมาณสิบกว่าร้าน จริงๆน่าจะมีมากมากกว่านี้อาจจะถึงยี่สิบร้าน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ถูกค่ะ
มีทั้งเอ่อร้านเสื้อผ้านะคะ อย่างแต่ละสไตล์ อย่างนี้ก็เป็นโมมูของพี่เบิร์ด แล้วแต่ดีไซเนอร์นะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวรีบพาไป
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดินตามพี่หมิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จริงๆจริงๆนี่ร้าน
เป็นพรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์นะคะ
นี่ทางเข้า ทางเข้าอยู่ริมถนน อันนี้ก็ร้าน
ค่ะ ร้านพี่เล็กค่ะ
ร้านพี่เล็กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนี่คือทางเข้า
ค่ะ
ที่บอกเมื่อกี้ริมถนนคือบางทีมันอยู่สองเส้น
พี่หมิวสุดยอด
สองเส้นทางต้องไปยูเทิร์นแล้วก็กลับมาหน่อยจะมีทุกวันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ตอนบ่ายแล้วก็จะมีขายกระเป๋า
ค่ะ ค่ะ
มีขายนี่จะมีพี่
ค่ะ
เอ่อพี่นวลปรางนะคะ เป็นนางแบบอาวุโส
ค่ะ
มากับเอ่อพี่อั๋นนะคะช่างแต่งหน้าก็เอากระเป๋ามาขาย
พี่อั๋นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนพี่ส่วนมากเป็นทุกคนเป็นคนที่คนอยู่ในวงการทั้งหมดมา
ค่ะ พี่หมิว
มาขายขนม
ถ้าพี่หมิวมาสัปดาห์ที่มีพี่สันตรงเนี้ยจะมีเอ่อขนมจีนปักใต้ค่ะเสียดายมา
พี่มาไม่ได้มาเพราะพี่ก็ไปต่างจังหวัดตลอดเลย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่หมิวมาอีกค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นของพี่กุยเอง
มีร้านพี่ตุ๋ย
เป็นเครื่องชามสังคโลกร้อยปี
โอ้ร้อยปี ว้าว
อันนี้ร้านคุณหน่อยใช่ไหมคะ
ร้านพี่หน่อยบุษกรค่ะ
ร้านคุณนุ่นหน่อยบุษกร
ค่ะ
อันนี้ของคุณอมาตย์
ใช่ ร้านพี่ใหญ่ไม่อยู่สองสัปดาห์แล้ว
คนกันเองทั้งนั้นเลยมาลงอ่าอันนี้พี่กล้วย
ค่ะ
พี่กล้วยมาเดินเล่นมาช้อปปิ้งค่ะมาทุกครั้งเลยเห็นในรูป
พี่ปุ้ยเป็นเป็นเซเลบค่ะ พี่ปุ้ยเป็นเซเลบค่ะ
มาอุดหนุน
เป็นเซเลบค่ะ
ใครไม่มีร้านก็ต้องมาอุดหนุน แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
แล้วก็ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านพี่เก่งค่ะ ร้านพี่เก่งค่ะ
อ่า November ยี่สิบสอง ครับ
อะไรนะคะ
November ยี่สิบสอง
November ยี่สิบสอง เมื่อกี้โดนไปแล้วสองชิ้นของเก๋ไก่ดีไซน์เองตัดเองค่ะ รู้สึกดีใจที่มาเจอพวกพี่ๆที่เคยทำงานร่วมกัน
ขอบคุณพี่หมิวมากเลยนะคะ พี่หมิวพาเราเดินชมบรรยากาศในร้านโกกุ่ยนะคะ ซึ่งวันนี้ต้องขอโทษด้วยตรงที่ว่าค่อนข้างบางตานิดนึงเนื่องจากฝนตกนะคะแต่ว่าเดี๋ยว
ใช่ แต่ว่าก็ก็ยังมีของทานมีอะไรอยู่บ้าง
พี่กุยค่ะ เชิญค่ะ พี่กุยค่ะ
นะจ๊ะ พี่กุยค่ะเนี่ยนะเป็น
พี่กุยค่ะเชิญขอบคุณพี่หมิวหน่อย พี่หมิวอุตส่าห์เป็น
เป็นเจ้าของตลาด
ขอบคุณพี่หมิวหน่อย
โอ้ไม่ใช่หรอก กุ่ยเนี่ยนะ แค่ใช้ชื่อ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เพื่อน ๆ ทุกคนนั่นแหละมา มาร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากุ่ยแค่แบบว่า ถ้าแบบมีเฉพาะหัวไม่มีแขนไม่มีขาเนี่ย มันก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่ไหมครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่หมิวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่หมิวต้องมาอีกนะคะพี่หมิว
มาอีกค่ะ
ครับ
โอเค
มาลลิติ๋วหมิวลลิตานะคะขอบคุณพี่หมิวมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ที่คุยด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ